จบเร็วจัง Happy birthday to you
คือทุกคนอันนี้คือหลอกหนูเหรอ
ไม่ทุกหลอกทุกคน นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
เย้ อ่ะพี่แชมป์สักหน่อยครับอวยพร
เค้กร้านนี้อร่อยมาก
เฮ้ย
1 2 3ครับ
โอ้โห
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมันยาว ข้าวก่อนครับข้าวก่อน
เบรกกินข้าวเย้ Happy birthday
1 2 3ครับ
โอ้โห
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมันยาว ข้าวก่อนครับข้าวก่อน
เบรกกินข้าวเย้ Happy birthday
มุกเอ้ยหน้าไม่เปลี่ยนเลยอะมุก ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนเออเปลี่ยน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 